สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำอาหารง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวจะทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะลองใช้เป็นครั้งแรกก็คือ เครื่องปรุงกุ้งอบหม้อดินนะคะ จะลองใช้ของโลโบดูเป็นการ ทดลองใช้ครั้งแรกนะคะ จะลองดูเนาะ สาวก็จะเตรียมวุ้นเส้นไว้ก่อนแล้วนะคะ ก็คือวุ้นเส้นแช่น้ำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ ตัดแล้วเรียบร้อย จะลองผสมไว้ก่อนเลยนะคะ ผสมกับวุ้นเส้น ไว้ก่อนเลย ใส่2ซองเลยนะคะ วันนี้เพราะว่า จะได้เข้มข้น กลิ่นหอมนะคะ ก็จะคนผสมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก็มีเตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ ที่จะใส่วันนี้ก็จะมีเห็ดหอม ต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ อันนี้รากมันสาวจะเอามาผัดเนาะ แล้วก็ต้นขึ้นช่ายไทย ของเราเนาะ ก็เอารากมันมานะคะ ก็มีขิง แล้วอันนี้ก็มีขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็ขึ้นช่ายไทยผสมกันนะคะ อยู่ในนี้เนาะ อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ อันนี้เห็ดหอม สาวไม่มีหมูสามชั้นนะคะ วันนี้หรือไม่มีมันหมูนะคะ ก็จะไม่ผัดใส่นะคะ จะทำง่ายๆเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแทนนะคะ เอาที่เรามีเลยนะคะ ตามสะดวกวันนี้ แล้วก็มีกุ้งนะคะ ที่เตรียมไว้แล้ว รากผักชี รากขึ้นช่ายเนาะ ขิง ก็เห็ดหอมลงไปผัดให้หอมนะคะ เครื่องเยอะเหมือนเดิม สไตล์เจ๊สาว <laughs> ก็จะผัดเครื่องให้หอมนะคะ ก็จะได้กลิ่นของ จะมีกลิ่นของกระเทียม แล้วก็ขิง เห็ดหอม แล้วก็ต้นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็กลิ่นของรากผักชีเนาะ รากขึ้นช่ายนะคะ กลิ่นของขิงออกมาแล้ว สาวจะไม่ปรุงเพิ่มนะคะ จะลองใช้ ของผงปรุงสำเร็จรูปดูว่าปรุงเสร็จออกมาเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะใส่น้ำที่แช่เห็ดหอมลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้หอม แล้วก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้ง เรียงลงไป ปิดฝาอบไว้นะคะ กุ้งในกระทะก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน เนาะ ก็เปลี่ยนสีเริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวสาวจะลองเปิดดูเนาะ วุ้นเส้นก็สุกแล้วนะคะ กุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ก็คือกุ้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวจะลองมาคนแล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่อันนี้เข้าไปเนาะ ต้นหอมขึ้นช่าย ทั้งขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็ขึ้นช่ายไทยนะคะ ข้างล่างเขาสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะลองกลับข้างดูนะคะ อ๋อ มันกุ้งออกหอมเลย เราจะใส่อันนี้ลงไปอีกนะคะ คือต้นหอมแล้วก็ กุ้ยช่ายฝรั่ง เราจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แถมอร่อยด้วยค่ะ อันนี้ใช้ผงปรุงสำเร็จรูปของโลโบนะคะสำหรับกุ้งอบหม้อดินเนาะ สาวใช้ไป2ซองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มอะไรเลย ออกมาอร่อยแล้วค่ะ สำหรับสาวนะ นี่นะคะวุ้นเส้น หอมค่ะหอมหอม หอมมาก อร่อยแล้ว จัดจานเสร็จแล้วค่ะ กุ้งอบหม้อดิน ก็ออกมาน่าทานนะคะ หอมอร่อยค่ะ วุ้นเส้นอยู่ตรงนี้